สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa นะฮะ วันนี้นะฮะผมจะพามาดูรถหายากอีกหนึ่งคันนะครับผมเพิ่งเจอตัวเป็นๆวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับนั่นก็คือ PCX 160 รุ่น Hybrid นะครับหรือว่ารุ่น ESEV นะครับรถคันนี้นะฮะมันแตกต่างจากเพื่อนๆ PCX ของเขายังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
รถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็คือรถ PCX นะครับ นี่แต่เป็น PCX ที่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนด้วยนะฮะหรือว่าเราเรียกกันง่ายๆนะครับว่าเป็นระบบไฮบริดนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะมีคำนี้ นี่คำว่า ESEV ตรงนี้นะครับนี่หรือว่าเราจะดูที่สีก็ได้นะฮะ สีเขาจะเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ชิ้นนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ตัวเบาะนะฮะด้านหน้าตรงเบาะ จะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่ก็สีน้ำเงินนะฮะแล้วก็จะมีแถบนะฮะตรงโลโก้นะฮะ ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยจะเป็นเลื่อมๆนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ นี่ สังเกตไม่ยากนะครับรถสีนี้รุ่นนี้ ไฮบริดมีสีเดียวนะฮะก็คือสีขาวน้ำเงินตัวนี้แหละเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้าก่อน นี่ เห็นไหม ไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับนี่2ชั้นนะฮะ โคตรเท่เลยท่านผู้ชม มันเท่จริงๆนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็จะมีปั๊มเบรกข้างบน2ตัวนะครับเพราะว่าเขามี ระบบเบรกเป็น ABS นะครับก็คือมีดิสเบรกหลังนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมี ปั๊มเบรกหลังมาให้เนาะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมบอกว่าตัวแฮนด์น่ะมันขยับได้นะครับ ผมถามทางช่างแล้วช่างเขาบอกว่าเขาตั้งใจทำให้มันขยับได้นิดนึงนะครับเพื่อให้ลดแรงสั่นสะเทือนที่ตัวแฮนด์นะฮะ มันก็จะขยับดุกดิกดุกดิกได้นิดหน่อยนะครับนี่ ไฮบริดนะครับนี่ดูตัวเครื่องยนต์ก็ไม่แตกต่างนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัว 160 cc นะครับ 4 วาล์วนะฮะ เครื่องตัวนี้แรงจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ได้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะครับ นี่ดิสเบรกหลังนะครับนี่ดิสเบรกหลังก็จะมีมาให้นะครับ เพราะว่าเป็น ABS เนาะ เดี๋ยวมาดูที่ยางด้วยละกันนะครับ ตัวยางนะครับเป็นยางมิชลินนะครับ นี่มิชลินแล้วก็ไซส์ยางนะครับ ก็จะเป็นไซส์ 130/70 ขอบ 13 นิ้วนะครับยางหน้านะฮะในรุ่น PCX เองยางหน้าก็จะเป็นยางมิชลินนะครับ เป็นขอบ 14 นิ้วนะครับ เป็นยางเบอร์ 110/70 ขอบ 14 นั่นเองนะฮะ ก็คือล้อหลังก็จะเป็น 13 นิ้ว ส่วนล้อหน้านะฮะก็จะเป็น 14 นิ้วนะฮะ แต่โดยรวมผมชอบนะ สีล้อดำๆอย่างนี้นะฮะ ตัดกันกับสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ มันดูดีมากๆเลยแหละ ตัวท่อไอเสียสวยนะครับ แล้วก็จะมีสีบอลๆตรงนี้มาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อน้ำนี่หม้อน้ำอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีก้าน วัดน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ โช้คอัพเป็นสีดำนะฮะ สีสวยๆท่านผู้ชม สีขาวนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับกุญแจก็จะเป็นแบบกุญแจเขาเรียก smart key เนาะก็คือ ถือกุญแจมาใกล้ๆนะครับ ก็สามารถปลดล็อกแล้วก็บิดสตาร์ทหรือว่าเปิดเบาะได้นะฮะนี่ มาดูที่ประกับทางด้านซ้ายมือนะครับ ประกับด้านซ้ายก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตรนะครับ ประกับทางด้านขวามือนะก็จะมี Start Stop Engine นะฮะมีไฟผ่าหมากแล้วก็มีสตาร์ทมือมาให้นะฮะ นี่ส่วนตู้เลื่อนไม้นะครับ มันเปิดดูไม่ได้เนาะเพราะว่ายังไม่ได้ต่อแบตเตอรี่นะครับ กระจก นี่กระจกก็สวยงามนะครับนี่ ชิวหน้านะฮะไม่ได้สูงมากนะฮะเป็นชิว มืดๆนิดนึงนะฮะ นี่อีกอย่างหนึ่งนะฮะใต้เบาะนะครับ มันจะแตกต่างจากตัว PCX 160 ธรรมดาเนาะเพราะว่าเขาจะมี ตรงนี้เป็นมอเตอร์ไม่ใช่มอเตอร์ เป็นแบตเตอรี่นะฮะ อยู่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นตัวกล่องเก็บของตัว U-Box มันก็จะ ไม่ใหญ่เหมือนกันกับตัว 160 ธรรมดานะฮะ นี่ ก็มีแบตเตอรี่มาให้เนาะ ตัวเบาะก็คล้ายๆกันนะครับนี่ พักเท้านะฮะก็เหมือนกันกับตัวรุ่น ABS และรุ่น Combine Brake นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ พักเท้าของตัว PCX เองนะฮะก็จะเป็นพักเท้าในสไตล์ เป็นพักเท้าในสไตล์รถสกูตเตอร์เนาะสกูตเตอร์เนี่ยเป็นคำนิยามมาจากของฝรั่งนะครับ ก็คือเขาจะมี ตรงพักเท้าที่สามารถสไลด์เท้าเดินหน้าถอยหลังได้นะฮะพักเท้าที่สไลด์ไปมาได้อย่างเงี้ยฝรั่งเขาก็จะเรียกกันว่าเป็นสกูตเตอร์เนาะคันนี้ก็จะมี พักเท้าที่สามารถเหยียดขาไปข้างหน้าได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้มันเหมือนจะเป็นโป่งนูนออกมาเนาะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ติดขาอะไรนะครับเพราะว่าขาของเราก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก้นเราอยู่ตรงนี้นะขาก็จะเหยียดมา ด้านหน้าตรงนี้เนาะปลายเท้าเราก็จะเข้าไปอยู่ด้านใน นะฮะ นี่ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ชุดแฮนด์นะครับแฮนด์เท่มากนะครับ เนี่ยสีสวยนะครับท่านผู้ชม สีเขาเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นกันเห็นแต่ไกลนะครับสีแบบ รู้เลยนะครับว่าเป็นไฮบริดนะครับเพราะว่ามีรุ่นเดียวสีเดียวนะฮะ ทีนี้ในเรื่องของราคานะครับตัว PCX 160 ESEV คันนี้นะฮะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 116,000 บาทนะครับมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 116,000 บาทนะฮะก็จะมีราคาค่าตัวอาจจะสูงขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือได้ระบบ ไฮบริดเนาะได้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมเนาะในเรื่องของการทำงานนะฮะปกติเขาก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 160 cc นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะฝาสูบนะฮะก็จะเป็นแบบ4วาล์วนะฮะส่วนตัวเส้นผ่าศูนย์กลางของลูกสูบก็จะใหญ่กว่ารุ่น ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแรงไม่ต้องพูดถึงเนาะในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเองเนี่ยเรากระแทกคันเร่งนะครับมอเตอร์มันก็จะทำงานนะซึ่งมอเตอร์ตัวนี้นะมันก็จะเป็นมอเตอร์ชุดเดียวกันกับตัวไดสตาร์ทนั่นเองนะครับ ก็รายละเอียดประมาณนี้เนาะในเรื่องของราคาก็ 116,000 บาทเนาะเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูแต่ว่ารถมันค่อนข้างจะหายากนะครับตั้งแต่ผมติดตาม PCX มาเนี่ยผมก็เพิ่งเห็นตัวจริงวันนี้แหละนะครับติดตามมาได้ปี2ปีเนาะก็เพิ่งเจอนะครับก็ตอนนี้ก็มีอยู่แค่คันเดียวนี่แหละนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะก็เข้ามาดูที่ บริษัทชาญยนต์สว่างแดนดินนะฮะหรือชาญยนต์ CBB นะครับอยู่เยื้องกันกับธนาคารกรุงไทยนะฮะอยู่ติดกันกับปั๊มคาลเทคนะครับอยู่ติดกันกับถนนสกลอุดรธานีนะฮะถ้าท่านผู้ชมเข้ามาในตัวสว่างแดนดินก็คงหากันไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เพจนะฮะไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองเข้ามาถามดูได้นะฮะแต่ว่ารถมันมีจำกัดเนาะก็รีบๆติดต่อเข้ามาก่อนละกันนะครับ โอเคสำหรับในคลิปต่อไปนะครับนี่ PCX 160 ครบทุกสีนะครับเดี๋ยวผมจะพามารีวิวในคลิปหน้านะฮะยังไงก็กดติดตามกด Subscribe กด กระดิ่งด้วยละกันนะครับคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปใหม่นะครับในคลิปนี้ก็แค่นี้ละกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะรีวิวให้ครบทุกสีเลยนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ